เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทะเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคียาภิกขุอามันเตสิ
วันนี้ไปเดินเล่นสนุกใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะ หนูคนนี้ก็คือคนที่ใจดีกับลูกฉันสินะเนี่ย
เทวะเม ภิกขะเว อันตะปัพพะชิเตนะ
แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณนะจ๊ะ
เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัล
วันนี้ กินขนมได้เยอะ
ลิ กานุโยโค
ตาเลย
หิโม คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะหิโต โย จายัง อัตตกิละ
อยู่ไหนนะเนี่ย
มะถานุโยโคทุกโขอะนะริโย
ว่าจะริบขนมก็ดูใจร้ายเกินไปหน่อย
อานัตถสัลหิโต เอตาเต
สิ แต่ชีวิตคนเราก็ต้องเจออีกหลายๆเรื่องนี่
ภิกขเวอุโภอันเตอะนะ
ตั้งแต่วันนี้ไป ลูกคนนั้นต้องสอนแล้วนะเนี่ย
ปะคัมโมมัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี
ไม้ด้วย
อุปะสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ
โอ้
กะตะมาจะ ภิกขะเว
พุดดิ้งทีรามิสุ
มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีถัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัปปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ
โอ้ยช้าจังเลยนะ
อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขะนิ
ดีนะครับ
อริยสัจจัง ยาชาติปิทุกขาชราปิทุกขามาระณัมปิทุกขัง
ไม่เป็นไรครับในเมื่อคุณลูกกับชินสุเกะคงจะไปพยาบาลเพื่อนที่ป่วยอยู่เหมือนกันนะครับใช่แล้วล่ะ
โสกะปะริเทวะทุกขะโท
ทำให้ครูใหญ่ต้องอยู่ขนาดนี้ไปด้วยเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงดีจริงๆนะครับโอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ
มะนะสุ ปาสา ยาปิ ทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยวะวิปโยโคทุกโข
ว่าแต่ลำบากแย่เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับชินโนสุเกะคุงกันสองคน
ยัมปิฉัง
แหม
นะละภะตังตัมปิทุกขัง
เออ
คืนนี้ผมต้องดูแลเจ้าหมอนี่คนเดียวงั้นเหรอ
สักขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา
เอาลูกเขาต่างหากเล่า
แล้วคุณป้าโอเคแล้วครับ
ก็เป็นหวัดอยู่ลูกเขาก็ติดไปด้วย สามีก็ไปทำงานที่อื่นกลับมาไม่ได้มิเซะก็เลยไปคอยพยาบาลให้อ่ะ
โอ้
ครับได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับอ้าวไปกันชินโนสุเกะเร็ว
ครับ อาชื่อ
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
วิ่งแบบนั้นก็หกล้มหรอกลูก
อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย
ก็ไม่เลวแฮะ
อริยสัจจังปัญ ริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสตุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริยายตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันปหาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม
ขวดขนาดพอดี
ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ
เยอะนักหรอกนะ เฮ้ยน้ำมันหมด
อิทังทุกขโลธาคา
ซื้อมาซะด้วยนะเนี่ย
ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวภวันตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ
ล้างมือให้เรียบร้อยแล้วลูก
ยาวกีพันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวรังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะวิสุวิสุทังอโหสิเนตวตาวาหัง ภิกขเวสะ เทวเกโลโกสมาลเกสะภะละหะมะเกสัสสะมนะภะลานะมานิยาปะชายะสเทวานุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวรัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุ วิสุทธังอโหสิอะถาหัง ภิกขเวสะเทวเกโลโกสมาลเกสะภะละหะมะเก สะสะมะนะภะลาหะมะนิยาปะชายะสะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณัญจะปะนีเมภทัสสนังอุทปาทิ อากุปาเมวิมุตติอายะมันติมา ชาตินะทิธานิปะนะภะโวติ อิทะมะโวจะภะคะวา อะตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอานัน ทุงอิสมันจะปะนะเวยากะละนะสมิง พะยะนามานิหยสมะโตโกทัญญะสะวีระชังวิตะมะละ ตัมมะจักขุงอุทปาทิ
เฮ้ อย่างนั้นเหรอ
ยังกิญจิสมุทะธัมมัง
กินอีกไหมล่ะเทมัสเกะ
สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
เอ้ยเหนื่อยแบบสุดๆไปเลยแฮะ
เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตะเนมิคะทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง
ทำไมลูกถึงได้เหนื่อยกับเขาด้วยล่ะฮะ
อัปปวิติยังสามะเนนะวาพระราหะมะเนนะ วาเทเวนะ มามาเลนะพระละหะมุนาวาเกนะจิโลกะสะมันติ กุมภานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวสิตังเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารนตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมานรตินังเทวานังสัทธังสุวาปารานิมิตตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปารานิมิตตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุวาพระละหมากายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเอนะมิขทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อาปวัตติยังสามะเนนะวาพระลาหะมะเนนะวาเทเวนะวา มาเลนะวาพระลาหะมุนาวาเกนะจิโลกะสัมมันติอิติหิเตนะคะเนนะ เตนะมุหุตะเตนะยาวะพระลาหะมะ โลกาสทังอภุคันชิ อะยัญจะทะสะสะ
อะไรกันตื่นแล้วเหรอ
หัสสีโลกธาตุสากปิสัม
รู้แล้ว ไม่กล้านอนคนเดียวละสิ
มะกัมปิสัมปะเวทิสัมอัปปมาโนจะอุราโลโอภาโสโลเก
ฮะ จริงนะ
อาตุปะละโหสิอติ
นี่แน่โอ้
กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะทะโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโก โกธัญญะ
ตรงไหนของลูกเนี่ยฮะ
อัญญาวะตะโก
เฮ้ย
โกธัญโยติอิติถังอายะสะมันโตโกธัญญะสะอา
คนเนี่ยมันโถ่
ยาโกธัญโยตะ วะนามังอโหสีติ